ป๊าดพี่น้อง สวัสดีนะคะ อันนี้คือ อ่า ต้น อ่า ลาตี ลาตีนะคะ ดอกลาตีนะคะ นี่ค่ะ ปลูกในกระถางนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลย หอมหอมนะคะ เนี่ย อยู่ใกล้ๆดอกหอมมากเลย มีเด็กหญิงคนหนึ่งตามต้อยๆ อย่าไปดึงมันสิคะคุณหนู ไม่ดึงมันค่ะ ไม่ดึงนะคะ ไม่เอาค่ะ ไม่ดึงค่ะ คนเก่ง พามาชมนะคะ นี่ค่ะ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลาตี ดอกลาตี ออกดอกต้นเล็กๆเองนะคะ ไม้มงคลไม้ประดับนะคะ นี่อีกต้น สองสามต้นนะคะ ในกระถางเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย อันนี้ยังไม่ออกดอกก็จะเป็นแบบนี้ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขียวสดงดงาม ส่วนดอกก็จะเป็นสีขาวอย่างเงี้ยนะคะ หอมหอมนะคะ พี่พี่น้อง หอมมาก ในกระถาง ปลูกในกระถาง มันมีเยอะมากนะคะที่นี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ดอกจะหอมทั้งวันนะคะ อันนี้นะ ดอกราตรี มีความหมาย โดยเฉพาะดอก จะหอมช่วงเช้าและเย็น โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ พามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า